ครับ Tiger Mop มหัศจรรย์มาอีกแล้วนะครับ วันนี้อ่าฮะ แอดมินเพจนะครับผม Tiger Mop นะครับแต่วันนี้เราจัดส่งในระบบ Tiger Mop Online นะครับผมอ่าวันนี้จะส่งให้ลูกค้าประจำนะครับอ่าลูกค้าประจำของ Tiger Mop คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไปดูแลลูกค้าที่บ้านนะครับ Tiger Mop เป็นระบบ Delivery นะครับผมแต่ตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับอ่าเราก็อยู่บ้านนะครับผมหยุดเชื้ออ่าช่วยสังคมไปด้วยอ่าแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เราส่งไปให้ลูกค้านี่คือเป็นแปรงฝัดแปรงเป็นแปรงปัดนะครับ แปรงปัดดูดฝุ่นนะครับ ตัวเนี้ยเป็นสินค้าที่สามารถ ใช้แทนไม้ปัดขนไก่ครับจินตนาการง่ายไม้ปัดขนไก่ปัดแล้วฟุ้ง แต่ตอนนี้เราสามารถที่จะเช็ดฝุ่นและฝุ่นไม่ฟุ้งนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ด้วยนะครับ แพ้ฝุ่นนะครับ ผมเหมาะที่จะใช้นะครับ ยังไงก็ จัดส่งให้ลูกค้านะครับ นี่ครับผมแปรงปัด ดูดฝุ่นแพ็คคู่นะครับนะครับผม ยังไงก็ลูกค้ารอรับสินค้าที่บ้านนะครับ ส่วนลูกค้าที่สนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทักมาสอบถามกันนะครับ สามารถใช้ในบ้านได้นะครับ ผมสามารถเช็ดรถยนต์ได้นะครับ เช็ดบริเวณที่มีฝุ่นได้นะครับ แล้วก็สามารถซักได้ด้วย ทักมาสอบถามกันนะครับผม Tiger Mop แปรงปัดฝุ่นนะครับผม แล้วก็รอรับสินค้าอยู่ ที่บ้านได้เลยนะครับ เราจัดส่งสินค้าไปถึงบ้านนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันคลิปต่อไปนะครับ รอรับสินค้าที่บ้านเลยครับ สวัสดีครับ